คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ตอนนี้ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้สักระยะหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูในไลฟ์ของคุณเท่าที่ควรจะเป็นนะคะทั้งที่วันนี้คุณก็รู้สึกว่าเนื้อหาที่คุณพูดเนื้อหาที่คุณส่งต่อนะคะมันโคตรจะดีมันโคตรจะแสนแพงเพราะคุณไปเรียนมาจากโค้ชครูระดับประเทศนะคะเนื้อหาก็แน่นแต่เอ๊ะทำไมวันนี้นะคะไม่มีคนเข้ามาฟังไลฟ์นะคะหรือดูคลิปคุณจนจบเลยเป็นเพราะอะไรคะซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าคนส่วนใหญ่นะ 80% นะคะส่วนใหญ่ชอบพูดค่ะในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดนะคะแต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นนะคะมันจะแก้ปัญหาลูกค้าอะไรของคุณได้นะคะมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าของคุณนะคะอยากจะฟังจริงๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ถ้าวันนี้นะคะคุณอยากให้ธุรกิจของคุณนะคะเติบโตบนโลกออนไลน์นะคะได้แบบพุ่งทะยานเลยคุณจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นิดหน่อยนะคะนั่นก็คือจากปกตินะเราเป็นคนที่พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดแต่วันนี้ค่ะคุณแค่เปลี่ยนนิดเดียวนะคะนั่นก็คือพูดในสิ่งที่ลูกค้านะคะอยากฟังและถ้าคุณอยากพุ่งทะยานแล้วก็ติดสปีดบนออนไลน์ต้องสามารถที่จะแก้ปัญหานะคะนั่นก็คือถ้าคำพูดมันยิ่งแก้ปัญหาลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายคุณได้มากมากมากขึ้นนะคะโอกาสในการเติบโตในการทำธุรกิจของคุณบนโลกออนไลน์ก็ยิ่งมากขึ้นเป็นเงาตามตัวไปเลยล่ะค่ะแต่ต้องย้อนกลับไปถามคุณนะคะว่าวันนี้ค่ะคุณอยากเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เป็น 80% หรือคนส่วนน้อยที่จะเป็นและสามารถทำเงินนะคะแบบก้าวกระโดดบนโลกออนไลน์ได้นะคะก็ลองไปพิจารณากันเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะโค้ชสาสาชนัญชิดา Business Online Expert สวัสดีค่ะ